3 ข้อควรรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อประกันมีอะไรบ้าง วันนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมนุกเจ้าของเพจอู่ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ NP SABISU ครับ วันนี้ผมมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเลือกซื้อประกันมาบอกง่ายๆครับ มีเพียง 3 ข้อนะครับ ข้อแรกครับ เราต้องดูจากทุนประกันนะครับ ทุนประกันว่าให้ความคุ้มครองขนาดไหนยังไงนะครับ ข้อที่2ครับ เราจะต้องดูเบี้ยนะครับ ดูเบี้ยประกันภัยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ตามงบประมาณของเราด้วยนะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ เรื่องความน่าเชื่อถือของบริษัทประกันนะครับ รวมถึงการทำงานการร้องเรียนว่า มี ข้อคอมเมนต์ complain จากบุคคลที่ใช้ ประกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ เพื่อว่าตอนเกิดเหตุแล้วเนี่ยเราจะได้ลดปัญหาเกี่ยวกับ การที่เราจะได้ทำเรื่องเคลมกับบริษัทประกันนะครับ
ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับใครที่ดูใน Facebook Fanpage อู่ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ NP SABISU อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ดูใน YouTube NP SABISU อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ